อืม และท่านพอใจ อยู่ที่ความพอดีกับสถานที่ใดๆทีนี้ครับไม่เพียงแต่จะเป็นวันนี้วันไหนๆก็ได้มันก็เป็นหลักประจำใจขึ้นมาในการที่จะ อยู่จุดไหนกับใคร และก็ทำกิจกรรมอะไรร่วมกัน มันเป็นความพึงพอใจไหมครับ ใช่นะ ความพอใจอยู่ที่ความพอดีความพอดีมันอยู่ตรงไหนอีกอ่ะ อยู่ที่วัยได้ไหมครับอืมวัยวุฒิ อืม ใช่ไหม วัยอ้ออ้อวัยหนุ่มสาววัยทำงานวัย เก็บประสบการณ์ วัย เตรียมตัวจะไปจากโลกนี้เวินๆอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ไหมครับ ความพอใจที่ความพอดี ความพอดีที่ตัวเราตัวเราเพราะฉะนั้นคำว่าตัวเราตรงเนี้ยก็อยู่สถานะอะไรอ่ะ สถานะลูกหลานเหลนหลน สถานะเป็นพ่อคนแม่คน สถานะเป็นปู่ย่าตายายเห็นไหมครับก็แปลว่า มันไม่รู้จะเป็นรุ่นไหนก็ตามที่อยู่หน้าจอในจอกับลุงเนี่ยเชื่อว่ามันไปได้ทุก กรอบอ้างอิงที่ว่านี่ เห็นไหมครับอยู่ที่ว่าใครจะหยิบอะไรไปใช้ล่ะ ใช่ไหม อ่าก็เพราะอย่างนี้แหละฮะ มันนึงต้องมาเจอเจอกัน อืม ในแต่ละช่วงในแต่ละเวลา ถ่ายทอดถ่ายเทอะไรกับกันและกันตามควรแก่กรณีซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้ถูกบังคับนะครับลุงก็ไม่มีใครมาบังคับลุงเหมือนกัน ท่านก็ไม่น่าจะมีใครบังคับให้ดูหรือไม่ให้ดู นะ จากกิ๊กก๊อกหนึ่งกิ๊กก๊อกสอง <laughs> ใช่ป่ะเพ่ นะสรุปทีหนึ่ง ความพอใจอยู่ที่ตัวเรา ถามว่าเราคือใครทีนี้อ่ะเห็นไหมครับ อืมอ๋อเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่อยู่ในโลกใบนี้นะครับมันก็เป็นรวมๆภาพรวมๆกว้าง เราคือมนุษย์คนหนึ่ง จะเป็นหญิงหรือชายต่างวัยต่างขนาดมันก็กำหนดตัวเองได้อ๋อเราคือมนุษย์คนหนึ่งนะ อ่า ครับ การใช้ชีวิตอยู่ภายใต้เงื่อนไขอะไรทีนี้ครับอืม อืม คำว่าเงื่อนไข นะเงื่อนไขของกรอบศีลธรรมของ ศาศาสนกชิก ไม่รู้ อยู่ภายใต้เงื่อนไข ภายใต้ ศาสนาอะไรเงี้ยครับ หรือ เราไม่สนใจศาสนา แต่ยกย่องศาสนาใดศาสนาหนึ่งไว้ทุกๆศาสนายกย่องศาสนาไว้แต่ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับศาสนาใดๆนั่นก็แบ่งได้สิครับ ใช่ไหมฮะ ยกย่องทุกศาสนาเห็นไหมไม่ต้องเสียหายเลยเลย ใช่ไม่ใช่ แต่เรา ไม่เข้าไปยุ่งในกิจกรรมในศาสนานั้นๆนะเหมือนกับคนเกิดเก่าเกิดแก่เกิดก่อนเขาทำกันหรือไม่อย่างเงี้ย เราต้องแบ่งแยกได้สิครับตัวเราทำไมจะคิดไม่ได้ของแค่นี้ ใช่ไหมเอาล่ะ ถ้าเห็นว่า หลักคำสอนของศาสนาใด มันส่งผลให้เกิดครอบครอบครัวอยู่ดีกินดี นะมีความประพฤติ นะหรือว่ามีกิจกรรมร่วมกัน เกิดความรักเกิดความสามัคคีด้วยกัน ก็ยึดศาสนานั้นเป็นหลักในการดำรงชีวิต ใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากว่าหลักสอนศาสนาใดๆ แยกตัวเราออกจากครอบครัว ผมว่ามันไม่ใช่นะเงี้ย ก็คิดได้สิครับของแค่นี้ มันก็ปัดมาเป็นความเชื่ออะไรทีนี้อืมเห็นไหม ความเชื่อในศาสนาความจริงของศาสนา ความเชื่อ นะ ของศาสนา ใดๆอ่ะ ที่พระศาสดานั้นๆนะได้รวบรวมเอาไว้ให้มนุษย์ยุคสมัยโน้นสมัยนี้ ยุคสมัยโน้นให้สืบสานมาถึงยุคสมัยนี้อย่างเงี้ย เห็นไหมครับแล้วก็คิดได้ของแค่นี้ ไม่ต้องมีอะไรมากมาย เสียซะว่าศาสนาใดก็ตามที่มันมันมันอยู่นอกตัวเราอ่ะ ทำไมอยากคิดไม่ได้ของแค่นี้ มันเกี่ยวข้องนอกตัวเราอ่ะ แล้วก็วางไว้ที่ใดที่หนึ่งซะ ไม่ต้องไปแตะต้อง เห็นไหมครับ ใช่ไหม หรือศาสนาใด เน้นหนัก